คืออยากแต่งมาหลายปีแล้วลุคฮาโลวีนนะแต่คือมันทำไม่ทันสักทีไงปีนี้ได้เลิกแต่ก็วันสุดท้ายละจ้า ซึ่งวันนี้มี feel อยากเป็นเอลฟ์สาวคุณแม่ก็เลยเริ่มเลย ตัวแรกที่ลงก่อนหน้านี้คือเบอร์เบอรี่นะคะ จะเป็นตัวที่แบบช่วยให้หน้าเราฉ่ำวาวนะคะ แล้วก็ลงรองพื้นต่อ ว่าก็ว่าเหอะมันเป็นรองพื้นแบบร้อยกว่าบาทอะจาก TikTok ทุกคนตามด้วยคอนซีลเลอร์ของ Hourglass ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะ shading หน้าด้วย Rare Beauty ค่ะ รายละเอียด product ลึกๆ ใครอยากรู้คอมเมนต์มานะ เพราะว่าฉันไม่ได้ทำ YouTube นาน ฉันอยากแบบพูดคุยกับพวกเธอผ่านคอมเมนต์เข้าใจใช่ปะตอนแรกว่าจะไม่ลงแป้งแต่หน้ามันฉ่ำมากแบบว่าถ้าเขียนคิ้วคงแบบลื่นปลื้สไปเลยก็ลงแป้งนิดนึงนะคะ ของของอะไรวะ ของ Charlotte Tilbury โอ้ยคุณแม่ลืม <laughs> ต่อมาแต่งตาด้วย palette ของ Huda Beauty เอ้ย พูดตามตรงว่าคิดแล้วคิดอีกแบบอืมจะทำคลิปดีไหมน้อวันนี้ เพราะว่าลุคนี้คือแบบใหม่เกินอะคือแบบเหมือนแต่งไปแล้วก็แบบดูไปเรื่อยๆอะเออศิลปะเวอร์ศิลปะบนใบหน้าเกิดจากเราอ่ะแต่เรื่องศิลปะอันนี้ต้องอวยตัวเองจริงว่าเป็นคนชอบศิลปะมากแล้วฉันก็เก่งมากฉันเกรดสี่ทุกตัวดังนั้นแล้ว จะมาศิลปะเหมือนกันไม่ได้ เราจะฟุ้งตาด้วยสีชมพูนะทุกคนแล้วก็จะมาไล่ดั้งนะคะ ด้วยสีน้ำตาลนะ ให้มันแบบชัดๆกันไปเลยจบๆ อย่างที่บอกอะคืออยากแต่งมานานแล้ว แต่ว่าวันนี้ได้เลิกสักทีนะคะ ก็เลยมาลองแต่งดูสรุปสวยเฉย ตอนนี้มันอาจจะดูยังไม่รู้ทุกคน แต่สุดท้ายมันสวยจริง ส่วนแก้มนะคะ ก็จะลงแบบข้างๆให้มันติดๆกับตาเลยทุกคน ให้เรามีความแบบชมพูหวาน ชมพูเอลฟ์ อันนี้คิดเอง คือเรารู้อะว่าถ้าเราแต่งหน้าแบบนี้เราแต่งรูปสวยชัวร์ทุกคนนึกออกปะคือเนี่ยที่แต่งไปอะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ไม่สิสองชั่วโมงยี่สิบนาทีอีกสี่สิบนาทีฉันเอาเวลาไปแต่งรูปจ้า จมูกลงด้วยสีเดียวกับแก้มเลย อ๋อลืมบอก palette ที่ใช้คืออืม Tom Ford นะคะทุกคน Sheer Cheek Duo นะ แล้วก็ใช้อีกากเพชร palette Huda นั่นแหละเอามาลงตรงแบบตาตรงจมูก แล้วก็ตรงปากนะคะ ข้างบนริมฝีปากอะ่ะเออแล้วก็ตรงคางตรงหน้าผากสรุปก็คือลงหมดเลยทุกคน คือลุคเนี้ยเราต้องการให้มันดูแบบฉ่ำที่สุดเล่นแสงที่สุด feel นี้ palette Huda ที่ใช้ทาตามันชื่อ Mercury ทุกคน ก็อันนี้เป็นเลิกครั้งแรกเลยที่เคยได้ใช้สรุปกากเพชรอะไรที่ฉันไฮไลท์อยู่ มันจึ้งจริง ดังนั้นแล้วต่อไปนี้จะใช้อันนี้ค่ะ ก็คือมันเป็นทาทาตาแต่ฉันจะเอามาใช้ทาแก้มจบ หลังจากนั้นแล้วจากที่หน้าสว่างทั้งหน้าแล้ว เราก็จะกรีด eye ด้วยสีขาวนะคะ ทุกคนคือไอ้ขนตาที่มันติดไปด้วยไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่าไอ้ที่กรีดเนี่ยมันกรีดยากมากเลยอะแล้วสีมันก็ไม่ค่อยติด คือในคลิปอะมันไม่ใช่ไม่ค่อยติดหรอกคือมันติดแหละ แต่ว่ามันมันมันไม่ชัดอะแม่ เออ ก็คือสรุปลงหลายรอบกว่าจะได้ เออ เหมือน liquid เลยอะ อ่ะพอแบบมันแห้งปุ๊บก็กรีดซ้ำอะไรเงี้ยสรุปก็คือเสร็จค่ะ แล้วก็ซื้อขนตาปลอมสีขาวมา ก็ติดทั้งขนตาบนขนตาล่างเลย อันนี้ติดบนแล้วก็ไปแอบติดล่างมา พากมานานงงมาก ฉันเพิ่งเขียนคิ้วเวอร์ เออ ก็ปล่อยคิ้วโล้นอะไรสูตรนี้แหละทุกคน เป็นการแต่งหน้าที่ไม่มีทฤษฎีแล้วแต่ feel คิดนะว่าแบบเออ
ตอนแรก
เขียนคิ้วขาวดีไหม แต่ว่าอย่าเลยเอาสีน้ำตาลแล้วกันมันจะได้มีความแบบตัดบ้าง ต่อมาฉันใช้สกินจ้า ก็คือเป็นตัวแบบทำให้ผิวเราขาวขึ้น หนึ่งถึงสอง ระดับนะทุกคน ของฉันเองไปตามตามกันนะ จีนจะใช้สีเข้มนะคะ เขียนที่ขอบปากเหมือนว่าทรงปากอะทุกคน เออเนรมิตขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็ทาลิปนะคะ ลิปอันนี้ก็ TikTok อีกแล้วทุกคนถูกมากแท่งละแบบห้าสิบบาทอะไรเงี้ย เออ มีคนถามเหมือนกันนะว่าแบบไม่กลัวหรอใช้ลิปแบบของถูกขนาดนี้ สีมันสวยคุณแม่เอ้ย แล้วก็ซื้อมุกนะคะมาติดนะคะ อันนี้คืองานศิลปะสุดๆ มัน part นี้มันยาวขอขายของตัวเองนิดนึงแล้วกัน สกินทุกคนมันเป็นกันแดด เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวก มันเป็นกันแดดปรับสีผิว ซึ่งแบบทำเองทำมา สามสี่ ปีแล้วทุกวันนี้ขายแต่ลูกค้าเก่า แต่ว่ามาลงคลิปนี้ก็หวังจะได้ลูกค้าใหม่นะจ๊ะ คือมันกันน้ำกันเหงื่อแล้วมันเกลี่ยง่ายมากซึมเข้าสู่ผิวเลย มันจะไม่ใช่ครีมพอกผิวนะ แต่ว่ามันจะช่วยปรับสีผิวไม่วอกไม่โป๊ะนะ แล้วก็อ่ะแต่งหน้าเสร็จพอดี สวยฉ่ำมาก อันนี้คือภาคแบบปล่อยใจ feel มาก ถ้าชอบแนวนี้คอมเมนต์บอกกันนะคะ จะได้มาทำให้อีกจุ๊บๆ